ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอน รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจเราสองเชื่อมโยงผูกพัน ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาภรณ์แม่พร่ำเรียนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงเงินทอง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงยิ้มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราทั้งสองท่านด้วย
ค่ะก็ครูเปิ้ลนะคะขอ sawadee อย่างเป็นทางการทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะก็วันนี้เราก็ปกติครูเปิ้ลก็ขอบคุณครูกวางด้วยนะคะหา
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ช่วย
มอบเวทีนี้ให้กับพี่น้อยและพี่เปิ้ลเลยแล้วกันนะคะ
ใช่นะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกได้ว่าฟ้าฝนเป็นใจนะคะให้เราโคจรมาพบกันนะคะก็พี่น้อยกับครูเปิ้ลเนี่ยก็ ครูเปิ้ลเนี่ยตัวส่วนตัวเนี่ยครูเปิ้ลรู้สึกยินดีนะที่ได้แบบร่วมงานกับพี่น้อยนะคะเคยเห็นในแบบคลิปในพี่น้อยออกทีวีในอะไรอย่างนี้แล้วก็คุณครูเปิ้ลน่ะเปิดโรงเรียนสอนศิลปะการแสดงแล้วเป็นครูดนตรีด้วยเนี่ยครูเปิ้ลรู้จักพี่น้อยทุกคนเลย <laughs> ครูเปิ้ลเชยมากเลยวันนี้ตอนแรกว่าเอ๊ะพี่น้อยอะไรเงี้ยพอลงรูปปุ๊บทุกคนเข้ามาเขียนพี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยนะคะครูเปิ้ลอู้